โครงการพัฒนาครูบุคลากร
ให้เปิดในโครมเนาะ Google Chrome อยู่ เดี๋ยวนี้ดูได้อย่างเดียวเมื่อกี้เห็นหมดเลยใช่ไหม
ครูและบุคลากรทางการศึกษา คือหัวใจของการพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษา พวกเราจึงไม่หยุดพัฒนาตนเอง แสวงหาความรู้ใหม่ๆ และเปิดรับประสบการณ์จากแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในวิชาชีพ ให้รู้เท่าทันกับกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พร้อมนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและงานราชการอย่างยั่งยืน โดยวัตถุประสงค์ในโครงการนี้เพื่อยกย่องครูที่มีผลงานโดดเด่นให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการทำงาน ความสัมพันธ์ ความสามัคคี และคุณธรรมจริยธรรม และเพื่อให้ครูสามารถนำความรู้จากการอบรม สัมมนา และการศึกษาดูงาน ไปต่อยอดให้เกิดความก้าวหน้าในวิชาชีพอย่างแท้จริง โดยมีผู้เข้าร่วมเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนิคมซอยสิบ จำนวน แปด คน และนางสาวนุริยาหลีเสนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการในครั้งนี้ ระยะเวลาในการดำเนินการอยู่ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมของโครงการในครั้งนี้ ครูและบุคลากรได้เรียนรู้การประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆ ครูได้ฝึกใช้ เอ ไอ สร้างงานนำเสนอที่น่าสนใจ รวมถึงนิทานเพื่อการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นจินตนาการของนักเรียน นอกจากนี้ยังได้ทดลองใช้ เอ ไอ เพื่อผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภาพ เสียง และเนื้อหา ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติจริง สร้างชิ้นงาน และแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เป็นการเปิดโลกใหม่ของการเรียนรู้ที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับความคิดสร้างสรรค์อย่างลงตัว และจากการฝึกปฏิบัติจริงในกิจกรรม ช่วยให้ครูสามารถนำเทคนิคและเครื่องมือที่ได้รับ ไปต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์ เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ และเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้อย่างมีชีวิตชีวา และทันสมัยมากขึ้น